คำอำลาที่ดีที่สุดของผมที่จะให้กับมอย ดูปากนะชานะครับ มาครับผม part นี้เป็น part สุดท้ายของเรากับเวสต์แฮมครับผม แล้วจะมี1เกมอำลาในบ้านครับ คือเกมพบกับเบอร์ลี่ ตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่3นะครับ ที่เราจะย้ายไปในเดือนหน้า เขาจะมีเกมเจอกับใครกันบ้างนะ เจอ โอ้โห ไอ้เหี้ยมาถึงก็เจอกับสเปอร์เลยครับ ทีมอันดับที่4ตัดแต้มกันหลังจากนั้นครับ เจอกับเอเวอร์ตันครับผมทีมท้ายตารางจบด้วยเกมที่สุดท้ายใน part นี้ครับจะต้องดวลกันที่แอนฟิลด์ตอนนี้เวสต์แฮมครับผมผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ไปเจอกับทางด้านของใครเอ่ย PSV ไฮโอเฟนครับผม แต่นุยการบอกว่ายูฟ่าผมเบื่อแล้วครับ ผมขอไปเล่นคอนเฟอเรนซ์กับลิเวอร์พูลดีกว่า มา 3 เกมสุดท้ายครับผมทำให้มอยดูหน่อยว่ามันคิดผิดครับผมที่มันทำกับเราอย่างนี้ <laughs> กูกลัวแม่งจะมาเวคิดถูกขึ้นมานี่โอ้ก่อยเลยนะ นุต้องระเบิดฟอร์มแล้ว 3 เกมนี้เอาให้มันเสียดายหน่อยเควินเดบอยยังเป็นกัปตันทีมเหมือนเดิมครับผมนุยกาดก็โชว์รอยสักแล้วหลังจากที่ไม่โชว์มอยไม่เคยเกรงใจกูเลย มึงจะรู้ว่ากูป่าเถื่อนแค่ไหน เกี่ยวเหี้ยอะไรวะแค่โชว์รอยสักเองนุ บอลมาตั้งที่เดบอยตลอดเลยครับพอสยัดเดบอยเดบอยบอกเอาไป โอ้โห ไอ้ไซติ่งทั้งหลายมาแล้วยัดที่บ๊อบบี้บ๊อบบี้โอ้โหแข็งโป๊กแล้วขึ้นซ้ายสวยเลยคอสไปยังครับดึงแล้วโอ้โห ระวังเลยระวังช่องนั่นไงเดินหน่อย สวยแล้วโอเคชิด ตัวล่างนั่นไงแล้วนุยกาดแล้วโอเคโอ้โห โดนยิงย้อนแล้วยังเซฟได้ เดบอยอีกแล้วครับพี่บอย ยังไงเดบอยยัดโอ้โหยัดยังไงกันแล้วโอ้ยฟาวระยะนี้เดบอยจับบอลเลย กูอยากเป็นตัวยิงฟรีคิกอย่างนี้บ้างวะ ดูขวาโค้งของเควินเดบอย ไปครับประตูแรกมาแล้ว โอ้โห กูนึกว่าไม่เข้า ไอ้เหี้ยเห็นไกลๆผมนึกว่าประตูปาด ดูครับจังหวะซัดของเควินเดบอย กดเข้าเสาสองแล้วโอ้โห ต้องยิงดีจริงๆอ่ะถึงจะเข้าอ่ะดูดิแล้วมันโอ้โหเสียบสามเหลี่ยมเลย โอ้โหระวังครับชิดเลยนั่นแหละเข้าให้สุด เข้าให้สุดนั่นแหละสวยมาก ผมชอบเกมรับเวสต์แฮมนะเพียงแค่ผมไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบโค้ชครับ อู้แล้วดูอู้ โอ้ลำ โอ้โหหัวเข่านิดเดียวโอ้ยระวังระวังระวังมาเลยผมรอดูเฮ้ยผมขออีกหนึ่งเซฟ ไม่ได้ นี่กัดมานี่กัดมาบล็อกแล้วโอ้โห เอ้ยออกถูกแล้วนะโอ้ยขอดูเลยเฮ้ยผมว่าผมออกไวมากเลยเนี่ยผมเห็นมันแตะเนี่ยแต่ยาวปุ๊บผมวิ่งแล้วครับผมแลนมาแล้วโอ้โหแม่ง แสกหน้าเลยอ่ะเดี๋ยวสไลด์เกลียดท่าสไลด์อย่างนี้มากแล้วโอ้โหมันไปเปิดพื้นที่ข้างๆอ่ะ มันต้องออกแล้วไงคือจังหวะ first touch เขาไม่ดีแล้วอ่ะเขาแตะบอลแล้วยาวมากแต่ไม่คิดว่าตัวเรามันจะ speed ช้าขนาดนั้นนี่กูใส่ speed ต้นไปเยอะแล้วนะแล้วโอ้โหลิเวอร์พูลต้นสังกัดใหม่โดนนำครับผมเอ้ยมึงเอาให้ได้ลุ้นหน่อยเดี๋ยวเกมนี้กูแพ้ให้ <laughs> ไอ้เหี้ยบาเบเหี้ยแล้วกูลีดบอกในบ้านกูก็เอานะ นุยมา สวยครับผมโอ้โหวางงี้ เควินเดบอยโอ้โหสามตัวสามตัวเข้าเดบอยโดนนี่ฉีกไป2แล้วโอ้โหเดบอยยังไงเควินแล้วบ๊อบบี้ มึงเห็นคันมากของเดบอยวะ โอเคเดินชิดเลยเดินชิดเลย เข้าเข้าเข้านั่นแหละ ระวังตัวกลางระวังตัวกลางลุยกัดแล้วลุยกัดไอ้เซฟสวย โอ้โหแม่งขึ้นมา 0.2 นั่นแหละตัวบนนั่นแหละโอ้โหดูเดบอยจ่ายโคตรงามแล้วเมริโน่คิดไม่ออกยัดมั่วได้อยู่สวยครับเดบอยเห็นไหมแล้ว มาแล้ว โอ้โหมีโอกาสโดนเปลี่ยนว่ะเฮ้ยนุ้ยเล่นมาสวยแล้วนุ้ยการรับได้โอเคแล้วไม่ขึ้นด้วย โอเคแล้วเดบอยโอ้ดู one-two ของเดบอยแล้วดูครับผมบ๊อบบี้พลิกแล้วยังแล้ว โอ้โห โอเคซิโก้โอ้ยืนกลางกับเมริโน่เหรอสมิธโลด้วยโอ้โหยืนกันยังไงวะจบครับผม1-1จากเดบอยแล้วก็เกต้าครับผมโคต้าขอไป จะเป็นเกมอำลาเกมหน้าครับ ต้องจัด testimonial match กับกูปะเนี่ย <laughs> พูดยังพูดไม่ถูกเลยเหี้ยโอ้ยได้ 6.6 ก็ผมเซฟไป3ครั้งเสียไป1ประตู ลิเวอร์แพ้สเปอร์ 0-2 แล้วดูผมเซฟมหัศจรรย์อีกแล้วแล้วเกมต่อไปกับเบอร์ลี่ในบ้านครับผมเกมอำลาของเราเกมสุดท้ายในบ้านในฐานะนักเตะเวสต์แฮมโอ้โหบิลบอร์ดขึ้นเป็นเควินเดบอยนะครับตอนนี้โอ้โหแต่มันคือตัวแบกของทีมจริงๆครับส่วนนุยกาดก็ลองลงมาช่วยเซฟบ้างอะไรบ้างแล้วก็ซาวิดกับนอร์แมนนี่ของดีครับเซนเตอร์ฮาร์ฟสิ่งที่เราต้องมาลุ้นมากกว่าการเล่นเป็นเกมสุดท้ายครับคือการเล่นให้ครบ90นาทีเฮ้ยกูขออำลาสวยๆกับกองเชียร์นะเว้ยมอย เปลี่ยนกูออกนี่กูโกรธจริงๆนะ แล้วเปลี่ยนออกข้าง ยังอยู่ตรงกลาง ตั้งแต่ผมยาวนี่มันก็มองอะไรยากเหลือเกินอุ้ยแล้ววางบอลสวย บน โอ้โห ไอ้บนไอ้เหี้ย ใครสอนมึงไอ้ บ๊อบมาเดบอยเดบอยออกขวาเมริโน่ สัตว์โอ้โหทักทายก่อนด้วยสายครับผมมาดูขวาโค้งๆของเดบอยดีกว่านาทีที่12โค้งเข้าตรงกลางแล้วโอ้โห เอาแล้วไอ้เหี้ยเจ็บเฉยครับ ดูเดบอยตัวเดบอยหักแล้วเดบอยอู้จัน โอเคกรรมการเดินมาแล้วโอ้โห ล้อด่าโคตรสวยแล้วระยะนี้เดบอยโชว์หน่อยครับผมเควิน ไปครับแล้วชิปเข้าไปตรงกลางได้ด้วยแล้วโอ้โหน้ำหนักไม่มีแล้วบ๊อบบี้เพิ่งมารู้สึกว่าตัวเองเจ็บมึงก็แข็งแกร่งไป แต่รู้สึกมึงเจ็บแล้วมึงเล่นง่ายขึ้นนะ เมโน่นั่นไงแล้วเดบอยดึงพิงสวยมากแล้วบ๊อบบี้โอ้โหติดบ๊อบ ดูนี่จังหวะเซฟครับที่บ๊อบมีอาการบาดเจ็บโอ้โหแม่งควักออกมาเลยนี่ว่า โอ้โหดูดิ นะโค้งๆเลยซ้ายแล้วบ๊อบบี้ไม่ได้ ยังได้อยู่เดบอยซัดซ้ายเลยแล้วแฮนด์บอล โอเค ภาพช้าเป็นยังไง โอ้โหเมนดี้กูล่วงก่อนเพื่อนแล้ว โอ้ยแขนแนบแล้วครับผมไม่รู้ ผมพูดตรงนี้เลยไม่มีคำว่าไม่เข้าครับถ้าเดบอยเป็นคนยิงแล้วดูเน้นๆโอ้ย ประตูซื้อตรงกลางอีกแล้วอ่ะ โอ้อย่างนี้ก็โดนง่ายๆครับผม จังหวะวิ่งมาแปรไม่มีอะไรเลยครับแปรกระแทกเบาๆแล้วเสียบมุม ตรงกลางตรงกลาง ระวังนั่นไงแล้วเดินชิดหน่อยเดินชิดเดินชิดเดินชิดกูนั่นไงสวยครับผม แต่เรตติ้งกู ลิเวอร์พูลโดนเอเวอร์ตันนำ <laughs> เราไปยกเลิกสัญญาที่เราเซ็นได้ปะ จากที่จะไปชูถ้วยลิเวอร์กูดูจากทรงแล้วไปอู้จาน อู้เขาบอลโคตรหนักแล้วไม่มีใบด้วยเดบอยบอกกูรีบแล้วไม่ให้ดูอะไรเลยเหรอรีบอะไรขนาดนั้นแล้วแฮนด์บอลครับผมโอ้โหเป็นไงกำลังบนถึงลิเวอร์ครับได้จังหวะแฮนด์บอลอีกแล้วดูจังหวะบอลย้อยลงมาแล้วไอ้มือยกมือมันยกอย่างนี้จังหวะนี้เดบอยไม่พลาดเหมือนเดิมไปด้วยขวาของเควินเดบอย 2-0ครับผมจุดโทษ2ประตูเลย สวยแล้วโอ้โหเดบอยจังหวะนี้ เมริโน่ ออกที่โบนเติมสุดเส้นอีกแล้วเอ้ยผมชอบมันว่ะ ไอเนี่ยเติมสุดเส้นดีจัดเลยครับแล้ว <laughs> ไม่น่าไปชอบมันเลยกู โอ้พื้นที่อย่างนี้ยังไงครับดาว แล้วบ๊อบบี้ 0-3นั่งจ้องแต่เรตติ้ง ดูแล้วการอำลากูจะเป็นการอำลาที่ก่อยอีกแล้ว ดูครับผมซ้าย โอเคขึ้นซ้ายมาจังหวะนี้เซฟได้ 0.2 อยู่ต่อเลย ตรงกลางตรงกลางนั่นไง ลุยการมา ลุยการปล่อยกูโอเค แล้วไม่ได้อะไรครับผม ดูออกบอลโชว์เนี่ยแม่นๆเลยครับโค้ชเนี่ย ไม่ได้ว่ะผมได้ 6.4 แล้ว โอเคโอเคอุ้ยแล้วลุย โอเค ลุยมาลุยมาบล็อกลุยมาบล็อกแล้วโอ้โห โอ้ก็ออกไป โอ้ยผมว่าผมออกไปดีแล้วนะเนี่ยมัน action นี้มาอีกแล้วครับผมดูดิออกไปโอ้โห เกมอำลาที่ห่วยแตกกูจะจำหน้าไว้นะมอยมึงอย่าไปเดินผ่านหน้าบ้านกูที่แถวแอนฟิลด์นะ กูจะไฟเผามึงเผาแล้วไม่เผา โอ้ยกูว่าฟางเส้นสุดท้ายของกูกับมันขาดมาหลายทีนะเสือกมีฟางหลายเส้นซะด้วย ก็ชนะอยู่อันดับที่1เหมือนเดิมลิเวอร์พูลเหมือนจะสะดุดแพ้หรือเปล่าใช่ครับสะดุดแพ้เอเวอร์ตันเราคิดถูกใช่ไหมที่เราไปลิเวอร์พูลเขายังมีรายการไหนที่เขาเข้ารอบอยู่ปะวะ FA ครับลิเวอร์พูลยังอยู่หรือเปล่าลิเวอร์ไปแล้วเหรอ ใช่ไหมช่วยกันกวาดสายตาดูหน่อย ยังอยู่ครับผมเจอกับเซาท์แฮมป์ตันรอบ3โอเคก็คาราบาวครับไม่อยู่แล้วอีกรายการหนึ่งเป็นคอนเฟอเรนซ์ลีกคอนเฟอเรนซ์มึงไม่อยู่นี่กูตบกับบานเลยนะ ลิเวอร์คอนเฟอเดี๋ยว มันต้องอยู่ดิเดี๋ยว จริงจังปะเนี่ย ก็ที่1ไง6เกม3ก็ถูกแล้วดิหรือว่าที่1ไม่ต้องเตะอันนี้เป็นเพย์ออฟหรือเปล่าอย่างน้อยก็ได้ลุ้น3แชมป์อ่ะถ้าเรานับพรีเมียร์ลีกไปด้วยก็จะมีพรีเมียร์ลีกคอนเฟอเรนซ์แล้วก็ FA คัพครับผม22 ประตูครับลิเวอร์พูลจาก19เกม <coughs> บรรยากาศ ส่วน <laughs> เวสต์แฮม48 กูก็จะหูว่าลิเวอร์พูลยิงเยอะเย้ยมึงอย่าเปิดสถิติเวสต์แฮมมา ไอ้สัสโอ้ล่อไป48มึงก็ยิงซะไม่เกรงใจใครเลย นี่ครับผมบ้านหลังใหม่ของเราหลังจากจบเกมนี้ครับนุยกาดไม่กลับกับเวสต์แฮมครับผม นั่งแท็กซี่เข้าบ้านหลังใหม่เลยลิเวอร์พูลมาในระบบ 4-3-3 ประตูเป็นเคลีเฮอร์ครับผมเกมรับเป็นนาธานีเอลฟิลิปกับคริสเตียนโรเมโลกองกลางให้น่าสนใจ แล้วก็เกมลุก3ประสานตัวนี้ก็โอเคนะ อาริซอน เอ้ยหรือว่าอาริซอนเบเกอร์เจ็บหรอเดี๋ยวต้องดูกลางฤดูกาลลิเวอร์จะเสริมใครนอกจากเราไหมแล้วมาแล้วครับบังโม โมฮัมเหม็ดซาร่าตัวกลางมีนะระวังตัวกลางด้วยโอเคแล้วนุยกาด สวยครับผมเก็บนิ่มๆเลย14 นาทีโมซาร่ามาแล้วเฮ้ยเดินตามเลยวิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามอย่าเดิน เข้าคนหนึ่งเข้าคนหนึ่ง บังโมยัดอีกแล้วนุยกาดมาอีกแล้วโอ้โหเป็นไงมาแล้วอาตูแล้วโอ้โหวันทูสวยไปเองไปเองนั่นแหละไป โอ้คืนไม่ได้ไม่เป็นไร <coughs> โอ้ยกำลัง <coughs> แล้วสวยเลยแล้วนี่ไงโอ้โหแล้วสัตว์อีกที มอยมันไม่ชอบหน้ากูไอ้กูด่ามันบ่อยแล้วโอ้โหขึ้นขวาโคตรสวยมาริโน่ตัดสายแล้วปั่น ยังไงยัดมาแล้วนี่ไง เมโน่เล่นที่เดบอยนั่นไงมีตัวขยับนั่นแหละแล้วซัดนึกจะดึงโอ้ย เมโน่ใหม่ครับผมสมิธโลสมิธโล เมื่อกี้ไอ้พอร์ตป่ะที่มันเติมขึ้นไปอ่ะแต่มันไม่ยิงอ่ะ หน้าแม่งเอือพอๆกูเลยไอ้เหี้ย โอเคแล้วมาแล้ว ยังไงมูเซล่าไม่ยิง มูเซบี้เลยนั่นแหละดันไปดันไปกูเดินละกูเดินละโอเค ระวังครับมุมกล้องนี้โคตรยากแล้วโอเคไม่เห็นอาจารย์ จบครึ่งแรกไปครับผมด้วยสกอร์0-0เคลิเฮอร์ก็เซฟดีนะแต่ผมว่าผมยังเหนือกว่าเคลิเฮอร์เย็นเคเอาแล้วไง เกทับแล้วครับดูดิ 100% เต็มครับการเซฟเรตติ้งได้แค่ 6.2 ไอดินครับไอดินยัด <coughs> นุยกาดสวยครับผมโอ้โหดูดิผมอ่านดักดีขนาดไหนอะโค้ชคนนี้กระโปเอ้ยเข้าหน่อยเข้าหน่อยกระโปยัดกลางผมว่ายัดกลางเอามาดึงก่อนนั่นแหละโอ้โหรู้งานรู้งานโอ้โหปัด แล้ว โอ้แต่มันจอจ้า ดูจังหวะมาครับผมรู้อยู่แล้วผมขยับเผื่อแล้วดูครับผมขยับมาแล้วแต่มันทำอะไรไม่ได้ โดนปะเหมือนปัดโดนอ่ะ เนี่ยดูดิแล้วจังหวะซัดครับผมแล้วนุยกาดโอ้โห ไม่โดน อยู่ไม่ครบอีกแล้วชีวิตกูเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยค่อยๆโมเรโน่สวยครับผมแล้วโอเคหลงบังเอาได้จุดโทษสวยงาม แล้วเหมือนจะเป็นโทนี่โค้ดหรือเปล่าแต่ไม่รู้ครับพี่หลงมาสวัสดี แน่สวัสดีครับ ไป โอกาสลุ้นตีเสมอครับของเควินเดบอยนาทีที่57ไม่เคยพลาดแล้วนี่ไง จุดโทษไม่เคยพลาดความคมแบบ 100% น่ะ มาเล่นสั้น นอร์แมน เล่นที่ดาวครับดาวต่อที่พอสเล่นที่นอร์แมนสวยเลย อาตูมันคนละสไตล์กับบ๊อบแต่ได้อยู่สวยมากสมิธโลให้นั่นแหละแล้วนี่ด้วยสัง แล้ว ยังอยู่ครับผมกูขอร้องมอยไอ้เหี้ยกูขออำลาแฟนๆหน่อย โทนี่โค้ด เฮ้ยต้องเดินเขาไม่ยิง มาดิแน่จริงยิงดิลุยมาแล้วลุย <coughs> เซปะ ยังอยู่โอ้โห แล้วเป็นดิโก้โจต้า ชีวิตกูนี่มันอ๋อจอยขอโทษครับขอโทษครับนุยแล้วโอ้ยผมอยากเซฟเฉยๆไม่มีไร โอเค เดินหน่อยกลางสวยมากโอ้โหตรงกลางยืนแน่นนะ พอเกมนี้มายืนแน่นกันจังวะ ไม่แม่นละไม่แน่นละ นุยกลับมานุยกลับมาบล็อกสวยครับผมแล้วเคลียร์ไป เรตติ้งไม่ขึ้นกูว่ามันไม่ได้เป็นที่กูแล้วมันเป็นที่มอยแล้วแหละโอ้เมื่อกี้เซฟถ้าเมื่อกี้ไม่เซฟยังไงก็โดนอ่ะแล้วมาแล้ว โอเคไปบอลสวนเดบอยยัดไม่ได้ครับแล้วจิ้มแล้ว กูไปแล้วแน่นอนรอบเนี้ย คำอำลาที่ดีที่สุดของผมที่จะให้กับมอย ดูปากนะชานะครับ
A broken glass while I'm thinking in my head. I mind my own, I don't even break a sweat. Oh. This madness is insane. Why you still live in vain? I'm not the one, you're the victim of your own mistakes. It's sad to hear the lights under the street lights, under the street lights.